ตำรวจทะเลเสร็จกลับบ้านตำป่าของพี่ต่อพี่ต่อไหมพี่ต่อค่ะ พี่ต่ออยู่ไหนเอ่ย อ่ะพี่ต่อไม่มานะพี่ต่อไหม อ่ะเดี๋ยวพ่อค้าถ้ากลับมาเดี๋ยวพ่อค้าก็จะตำให้นะ อ่ะทำรวมทะเลต่อ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ปวดแขนไหมมันมีแค่ขาตั้งกล้องอันเดียวเนาะโอเคได้เลยเป็นยูทูบเบอร์ต้องอดทนไหมคะ
อดทนอดทน
อดทนค่ะ เพื่อเงิน
มาจากขอนแก่น
เพราะมาจากขอนแก่นเนาะฮะอย่างก่อน อ่าแป๊บนึงอ่าแป๊บนึงนะรีบใช่ไหมมีธุระใช่ไหม เอ๊ใช่ไหมคิวต่อไปโอเค อย่ารีบเท่าไหร่นะ <laughs> เชิญค่ะมาตามเอง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อ่าคุณเอต่อไปเลยนะโอเคนะ นึกว่ามีธุระบอกพ่อค้านะถ้ามีธุระสำคัญบอก รวมทะเลร้อยสามสิบบาทค่ะเอากลับบ้านเนาะของคุณแปรนะ คุณเอต่อไปเลยนะ แสดงว่าจำได้ต่อกันต่อกันเนาะ ถ้ามีธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยพ่อค้าเข้าใจนะ บอกบอกบอกนะครับไม่โกรธไม่โกรธ ถ้าไม่บอกอ่ะโกรธเลย <laughs> โกรธจริงๆจังๆนะนะครับร้องไห้สามวันก็ไม่เสร็จค่ะนะครับ <laughs> ร้องไห้สามวันก็ไม่เสร็จไม่เสร็จนะ ยูลานมันสีเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คอยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดใหม่ๆเลยค่ะ อนาคตพ่อค้าก็จะเป็นกัปตันแล้วนะครับก็จะมี ลูกมือมาตำช่วยแล้วเพราะว่าเนี่ย ลำพังเราตำเร็วเราคิดว่าตำเร็วแต่ลูกค้ารอนานไม่ได้ก็ต้องเทรน พนักงานก็ต้องเทรนลูกน้องเนาะ แต่พ่อค้าก็ต้องลุยเหมือนเดิมค่ะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ก็เพิ่มสองครกก็ได้เพิ่มเป็นสามครก
ฮะ สามครกเลยเหรอ
อ่า
ออเดอร์สามครกอะไรนะ
ส้มตำเจ๊เล็กสามครก
อ๋อสามครกอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ทันนะ
ใช่
ลูกค้าจะติดจะติดเราไงแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรอนานกัน
ใช่ใช่ ตัวตัวเราต้องยืนอยู่
ยืนยืนต้องยืนต้องมา
ต้องต้องต้องอยู่
ไม่ใช่ละมีชื่อเสียงแล้วนอนตีพุงอยู่บ้านไม่ได้นะคะแบบนั้น
อ่าไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เงินไม่เข้ากระเป๋าและที่สำคัญคือเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดตลอดไป
ได้
ไม่ใช่แบบย่ำอยู่กับที่ทุกคนมันต้องมีจุดจุดจุดเป้าหมายเนาะ จริงๆอยากทำเองทุกอย่างมันไม่ทันพอมันไม่ทันแล้วทีนี้ลูกค้ารอ ลูกค้าตั้งใจมามันรอนานไม่ได้ส่วนลูกค้าโมโหก็ไม่รออะไรนี่เข้าใจไหมอ่ะคุณเอนะอ่าเผ็ดปกติตำป่าใส่ปูม้าโอเค เป็นปลาปูม้าเด้อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ตำปูม้าที่ร้านหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทเพิ่มป่าเพิ่มมั่วเพิ่มซั่วนะครับเพิ่มแตงเพิ่มอะไรก็ตามแต่อย่างละสิบบาทนะ บอกราคาชัดเจนนะนะครับ แม่ค้าพ่อค้าหลายร้านที่ไม่ติดราคาไม่ไม่ใช่นะคะ มันมันต้องจริงใจต่อลูกค้าค่ะไม่ใช่แบบว่ารับหลังไปบวกเพิ่มเอาไม่เอานะครับ
อืม
ต้องจริงใจตัวเลขสำคัญนะ ลูกค้าจะได้ชั่งใจว่าฉันจะซื้อหรือเปล่าอุดหนุนหรือเปล่า อันนี้แชร์ประสบการณ์นะนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ ตัวเลข อย่าไปคิดว่าเขาไม่มีกำลังทุกคนมีกำลังหมดแหละแต่เราต้องชัดเจนเรื่องตัวเลขเหมือนกัน ชัดเจนไปเลย ตำป่าก็หกสิบบาทไปเลยอย่างเงี้ย จริงใจที่สุดแล้วพ่อค้าค่ะ <laughs> แม้แต่จัดมะเขือให้ดูในไลฟ์สดตลอดมะนาวแบบนี้นะคะ จริงใจจริงใจเนาะ ของคุณเอสแกนหรือเงินสดคะ อ๋อโอเคได้เลยกลับเลยนะนะครับ ไม่จ่ายไม่ให้กลับค่ะโอเค
อืม
โอเคขอบคุณค่ะนะครับ โอ้คลิปยาวๆอยากไปดูเนาะวันนี้
อืม
น่าจะได้แบบว่าเห็นบรรยากาศโทรศัพท์พ่อค้าค้างค่ะ
อืม
คนทักมาเยอะเลยนะครับคนคอมเมนต์ตึม <laughs> ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะโทรศัพท์แต่ก็เป็น
เป็นที่ระบบหรือว่านึกโทรศัพท์ตัวเอง
ที่ระบบด้วยที่มาเกือบปิวนะอ่า
อ๋อระบบ
เฟซบุ๊กพ่อค้าช่วงหนึ่ง
จริงเหรอ
ได้ได้ปกติพ่อค้าไม่ไหว้ไหว้พระก่อนนอนนะช่วงนี้สายมูพ่อค้าจะมูตลอดเลย
อ่า อ่า
มูมูมูไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อยากให้โทรศัพท์เป็นอะไร Facebook ห้ามปิวเพราะว่าเราจะ ต้องมาเก็บ <laughs> รายละเอียด
ใช่
กว่าจะได้มีจุดนี้ก็หลายปีที่สะสมแฟนคลับไว้
คนติดตามเยอะยัง Facebook
ติดตามเยอะไหมตอนนี้โอ้จาก แปดพัน ขึ้นมา สี่หมื่น
สี่หมื่นกว่า
ห้าหมื่น แล้วโอเค
อ๋อครับ
ถือว่า <laughs> ถือว่าสุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดแต่มันเป็นแค่ฉากไง
ครับ
นี่แหละเราก็ต้องมาขยันขึ้นกว่าเดิมอันนั้นคือมันเป็นฉาก
อือฮึ
มันเป็นโปรไฟล์ เหมือนการไปสมัครงานนั่นแหละ portfolio
อ่า
ประวัติ การศึกษานั่นแหละ ประมาณนั้น มันก็คือใบเบิกทางแต่ตอนนี้คือทำงานค่ะ เนี่ยสำคัญขอบคุณค่ะต่อไปเหลือสามแผ่นนะตรงนี้นะ คุณแป้งสวัสดีค่ะคุณแป้งคุณต่อมายังคุณต่อโอเคเมื่อกี้พ่อค้าขานชื่อคุณต่อเนาะนะครับอ่ะกลับมาแล้วเนาะอ่าคุณต้อคุณต้อคุณต่อเนาะโอเคได้เลยที่น้องใส่อ่า โอเคได้เลยอ่าคุณต้อจะเป็นตำป่าสี่ถุงกลับบ้านหกสิบบาทนะคะแล้วก็ต่อด้วยคุณแป้งนะตำทะเลสุกค่ะนะครับใครไม่กินดิบนะครับบอกว่าค้านะจะได้ลวกให้ใหม่ๆจะตำลาวเนาะโอเค อ่าต้องเขียนนะตอนนี้ แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เขียนน้องสาวแต่ตอนนี้เขียนแล้ว เหมือนเหมือนอัปเกรดตัวเองจริงๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขียนเขียนไว้นะน้องสาวนะแล้วก็เสียบไปเด้อนะครับ ตามด้วยชื่อนะ ผงนัวหมดค่ะหลายคนบอกว่าไม่ใส่ไม่ได้ <laughs> พี่ชอบ
ไม่ไม่ใส่ไม่แซ่บ
ใช่ มันจะมีบางเคสที่ อยากกินอยากกินผงชูรสถ้าไม่มีพี่ไม่ซื้อต้องไปหาซื้อเรื่องเยอะถึงขนาดไม่มีผงชูรสก็มี
อืม
ถึงถึงได้บอกไงมันมันเจอมาหลายอย่างหลายเคส
อ่า
แต่ล่าสุดมันก็จะเยอะหน่อยมันก็จะอะไรหน่อยมัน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 แต่พ่อค้าก็ต้องวิ่งไปซื้อมาให้หามาให้นี่แหละใส่ใจมาก
อืม
บางคนไม่มีชูรสก็ไม่ซื้อนะก็ต้องไปวิ่งไปอันนั้นอันนี้
อ๋อ
พริกครึ่งเม็ดอย่างเงี้ยสั่งตำแซบ เอาแซบๆเลยนะปลาร้าแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย
ครึ่งเม็ด
บางคนภาษาอีสานเนาะขี่ทีมากมวน
อ่า
ตำเล่าสี่สิบบาทมันมาขอใส่มะละกอเยอะๆนะคะพอไปกินจืดค่ะ
อ่า อ่า
ดราม่าอีก
<laughs>
<laughs> มันมันมันอย่างเงี้ยทำกับข้าวแต่เราก็อยากจะให้มันถูกใจลูกค้านะประมาณนี้แหละนะครับที่พูดเนี่ยไม่ใช่แบบเฟกขึ้นมาแต่มันมันเกิดเกิดขึ้นจากสถานการณ์จริงๆที่เราพูดได้ไง
อ่า
เราพูดได้ นั่นแหละประมาณนี้ สวัสดีค่ะ อยู่หน้ากล้องก็จะพูด <laughs> ถ้าไม่มีกล้องพ่อค้าจะไม่พูดจะตำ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 
อ่า
สวัสดีค่ะแต่การพูดก็ต้องทำงานนะคะ
ทำด้วย
<laughs> สักแต่พูดไม่ได้ดีแต่ปากก็ไม่ได้ค่ะต้องลงมือทำค่ะ <laughs> อ่ะลูกค้ารออยู่ค่ะนะครับพูดไม่ได้เยอะ <laughs> พูดด้วยทำงานไปด้วยครับ
ยุงกัดอะยุงกัดอะ
ยุงกัดยุงกัด ปกติพ่อค้าจะใส่ รองเท้าคอมแบท safety ป้องกัน safety first สำคัญนะการทำงานครัว โรงงานทำไมมี คิว ซี คิว เอ ใส่รองเท้าคอมแบทหัวเหล็กเพราะอะไร
อืม
ทั้งเหล็ก ทั้งอันนั้นอันนี้มันจะตกใส่คือการ safety first คือปลอดภัยไว้ก่อน
อืม
ขับรถเหมือนกัน มอเตอร์ไซค์ต้องหมวกกันน็อกรัดเข็มขัดนิรภัยไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า safety first ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะนะครับ อันตรายเราไม่รู้เลยนะครับ เราอาจจะระมัดระวังแต่อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ก็มี ประมาณนี้แหละ safety first คำว่า safety first อ่ะคุณแป้งนะทะเลสุก อ่าทานร้าน นึกว่าทานตะวันนะนี่ <laughs> นี่แหละอ่าพ่อค้าไม่ชอบอ่านตัวหนังสือเพราะว่าสมาธิมันจะสั้น แต่ก็ต้องจดนะคะ ร้อยของคุณแป้งนะฟังพ่อค้าเด้อคุณแป้งอยู่ไหนอ่าร้อยสามสิบบวกตำลาวเป็นร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะลาวสี่สิบบาทนะส่วนรวมทะเลร้อยสามสิบบาทจ้า น้ำทำไมเยอะจังเลย พรุ่งนี้แหละค่ะค่อยร้อน <laughs> เอาตรงเนี้ย สำรองไว้ เดี๋ยวต้องซื้อเตาแก๊สมาอีกที่หนึ่งแต่ว่าร้านพ่อค้าเล็กค่ะนะครับขยายเยอะไม่ได้ อ่าได้ อันนี้ยังก่อน แมนร้อยเจ็ดสิบบาทสี่สิบสี่สิบบวกอ่าสี่สิบบวกร้อยสามสิบจ้านะครับ สี่สิบบวกร้อยสามสิบนะนะครับ ปูบางวันจะไม่แน่นนะปูเน่าพ่อเขาพ่อค้าเอาทิ้งค่ะนะครับ ถ้าปูเน่าพ่อค้าเอาทิ้งเนอะนะครับ ใครที่ไม่กินปูนานึ่งบอกพ่อค้านะมันมีกลิ่นเหม็นค่ะ เหม็นคาวคนอีสานเขาเรียกว่าหอม อย่าบูบอดี้ว่ามันปูเน่าปูอะไรแล้วคอมเมนต์แบบโอ้แรงมาก รสชาติหมาไม่แดกปูก็เน่าก็อยากจะบอกว่าเน่าเหมือนปากมึงนั่นแหละ <laughs> จริงๆก็เกินไปบางทีให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ใครจะเอาปูเน่ามาให้ลูกค้ากินไม่ได้ไม่ได้ สิ่งพ่อค้านี่พูดแรงเพราะว่ามันก็พูดตรงอ่ะเนาะ ควรปลาซ่าแต่อย่าเลยอย่าใช้คำพูดที่ไม่ดีเลยนะนะครับเราก็จะไม่ดีต่อ
อืม
คนนะไม่ใช่เทวดาไม่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ ต้องฝึกต้องฝึกแต่ต้องมีขอบเขตค่ะกาลเทศะต้องมี อ่ะผู้ใดมาใหม่เสียบด้วยค่ะนะครับหมายถึงเสียบ กระดาษนะ <laughs> ไม่ใช่เอาไม้จิ้มฟันหรือไม้ลูกชิ้นมาจิ้มตาพ่อค้านะไม่เอานะ <laughs> มีมุกมีมุกพ่อค้าจะมีมุกตลอดนะ
ไม่มีมุกด้วยนะ อ่าฮะ
ดูไลฟ์สด ตั้งแต่โอ้นะครับหลายปีเลย แต่ช่วงหลังๆมาเฟซบุ๊กเปลี่ยนมาตรการใหม่ไลฟ์สดเขาจะสามสิบวันลบให้เลย
จะลบอ๋อลบ
ตั้งแต่เดือนกุมภานี่เป็นความรู้นะคะใครที่นี่เห็นไหมพี่ยูทูบเบอร์ก็ต้องศึกษา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ยูทูบเบอร์ก็หาเงินกับ กับกับกับคลิปกับงานในอากาศเนาะอันนี้หลายคนบอกว่าอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าปฏิเสธค่ะนะครับมันคือการสร้างรายได้นั่นแหละครับแต่
ใช่ ก็บอกว่าสิ
ยูทูบเบอร์ก็สำคัญสื่อก็สำคัญค่ะนะครับทำให้คนได้รู้จักแค่นั้น สำคัญทุกอย่างสำคัญหมดค่ะนะครับ หากินด้วยสื่อโซเชียล นะนะครับโลกออนไลน์นะครับสมัยนี้ต้อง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 ตามค่ะห่วงโบราณอย่างเดียวไม่ได้ อ่าเดี๋ยวตำราวนะเดี๋ยวดูน้องๆเลยตัวเล็กสวัสดีค่ะ มองเห็นหรือยังเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตำราวนะต่อไป คุณแป้งไปแล้วนะ คุณเอียงอีกแป๊บนึงเนอะนะครับอันตำร่วมทะเลพริกซีหน่วยพูดอะไรล่ะพริกซีหน่วย รวมทะเลพริกสี่เม็ด รวมทะเลพริกสี่เม็ดเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวขอข้ามก่อนค่ะนะครับ
ไม่เห็น ข้ามไปก่อน
อ่าเพื่อความสมัครตำรวมทะเลไม่เขียนชื่อตัวหนังสือใคร ของหนูใช่ไหมโอเคได้เลย โอเคย่านกินบ่เมิดพ่อค้าไฮไลท์แม่นบ่อ่ะบวกเพิ่มก็ได้ ใช่อ๋ออยากอุดหนุนว่า <laughs> บวกเพิ่มไม่ได้เหรอ <laughs> เอาอย่างนี้ตอนที่หนูกลับมาเอาส้มตำนะเดี๋ยวพ่อค้าจะน็อกน้ำแข็งไว้ให้เดี๋ยวมันจะเซ็งโอเคได้ ได้เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อค้าทำไว้ให้นะนี่เห็นไหมพ่อค้าสั่ง อ่าให้ความสำคัญค่ะ ส้มตำเนี่ยเวลากิน เอากลับบ้านยังไม่กลับตอนนี้พ่อค้าจะน็อกน้ำแข็งไว้ให้ เล็กๆน้อยๆเห็นไหมซื้อใจลูกค้าได้เลย ถึงได้บอกไงชอบแบบไหนบอกแบบไหน บอกพ่อค้ามาค่ะทำให้หมดเลย อันนี้รสทะเลที่ที่เม็ดอ๋อพริกสี่เม็ดเนาะโอเคได้เลย เดี๋ยวตีก้นเลยค่ะเมื่อเมื่อสักครู่ไปไหน <laughs> โอเคได้เดี๋ยวรวมทะเลต่อกันเลยนะกับน้องที่ไม่เขียนชื่อนะนะครับ ไม่นานไม่นานนะครับแล้วก็เป็นชุดใหม่เลยนะครับ วันนี้อาจจะเหนื่อยเพลียๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้นอนหลายวันด้วยเมื่อเช้า
จริงเหรอ
เมื่อเช้าใช่ดราม่าไงครับ <laughs> อ่าจริงๆไม่ได้เครียดเพราะว่าเราผ่านกำแพงจุดนั้นมาเยอะ
เครียดเลยนอนไม่หลับ ครับ
สารพัดอย่างเลยแต่ครั้งนี้มัน Impact Impact คือยิ่งใหญ่มากมันมันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินสื่อทุกสื่อแม้แต่โหนกระแสเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่อยากที่จะไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันมันมันเหมือนกับว่ามันสองแง่สองงามมันใหญ่อะโหนกระแส แต่กลัวซะเหลือเกินสักวันหนึ่งพี่หนุ่มเชิญเป็นรายการไม่เอานะ <laughs> กลัวคำถามจะยิงตรงตรงนั้นแต่พี่หนุ่มน่ารักพี่หนุ่มน่ารัก
อ่า
แต่มันคงไม่มีวันนั้นหรอกเพราะว่าเราไม่ได้แบบทำร้ายผู้หญิงคนนั้น ถ้าทำร้ายผู้หญิงคนนั้นตบอย่างเงี้ย <laughs> ว่า
อืม
มีแน่นอนคู่กรณีไปคุยกัน มันจะยิ่งใหญ่ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเราไม่ทำ <laughs> ไม่ชอบทำผู้หญิงด้วยไม่ชอบทำอ่าคนอื่นด้วยแต่อย่ามาทำร้ายเรานะเราสู้ตายค่ะ <laughs> เชิญค่ะเชิญมาทำเองค่ะ <laughs> อีกละนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าพริกสี่เม็ด อ่าพริกสี่เม็ดรวมทะเลร้อยสามสิบบาทค่ะของเราก็ร้อยสามสิบบาทนะ อันน้องซื้อหยังก่อน ซื้อหยังก่อน ซื้อมะปรางเนาะเอาใส่ถุงด้วยเนาะ โอเคเพราะว่าสลิปอ่าที่เราเขียนเราเอาทิ้งแล้วเราลืมดูว่าใส่ถุงใส่จานเนาะ ร้อยสามสิบบาทด้วยกันเนอะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทด้วยกันโอ้โอนแล้วโอเค งั้นก็กลับได้ค่ะ <laughs> โอนแล้วยังไม่ได้ของกลับไม่ได้ค่ะ ต้องเอาของก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันน้องเสือสมเขียนไป เขียนแล้วเนาะโอเคได้เลยนะครับน้องเสือสม เดี๋ยวเราจะรู้จักกันนะ เดี๋ยวไปดูที่น้องเขียนนี่แหละพ่อค้าจะเรียกชื่อจะได้รู้จักน้องเสื้อส้มไปก่อนโอเค <laughs> น้องเสื้อส้มน้องเสื้อส้ม อ่ะพริกซีนวยค่ะ
ปกติปิดร้านกี่กี่ทุ่มน้องน้องกอง
อ่าตอนนี้เศรษฐกิจวิกฤตโควิดมาอีก
อ่า
กล้องต้องขยายถึงตีสามเรื่องจริงนะนี่
อ๋อ ขายถึงที่สามเลยเหรอ
ถึงตีสามครับ
โอ้
กว่าจะเคลียร์ร้านตีสี่ตีห้าบางทีเหนื่อยมาก
โอ้
ร้องเพลงพ่อค้าจะมีมินิคอนเสิร์ตดึกๆค่ะ
อ๋อเหรอทุกวัน
แต่ร้องตอนนี้ไม่ได้เกรงอกเกรงใจข้าเจ้า
อ๋อ
ก้องเป็นนักนักร้องด้วยแต่ว่ามันไม่มีงานไงก็เลยโอเคอยากร้องเพลงให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ดูไลฟ์สด
อ๋อร้องที่นี่ใช่ไหม
ใช่ร้องที่นี่เลยค่ะ
ช่วงช่วงช่วงกี่ทุ่ม
ช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองนะ
อ๋อเหรออ๋อดึกดึก
ตีหนึ่งตีสองช่วงนั้นก็จะบางแล้ว
อ่า
พี่พี่ไรเดอร์ก็บางทีก็มารับออเดอร์ไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะ พี่พี่ไรเดอร์ <laughs> มี GrabFood ด้วยแต่ตอนนี้ปิดก่อนค่ะรับไม่ทันรับไม่ไหวแน่ๆเอาหน้าร้านก่อน
เออ อ๋อที่นี่ที่นี่แก๊สฟู้ดด้วยใช่ไหม อ๋อ ก็เลยปิดไปก่อน
<laughs> มีมีนะ GrabFood นะอยากกินดึกๆนะ
<laughs>
สั่งมาได้เลยค่ะถ้าน้ำปลาร้าไม่หมดของไม่หมดนะ สิบบาท อย่าลืมมาล้างมือด้านหลังบ้าน สี่ปลาร้าเฉยๆนะอย่าเพิ่งตกใจนะครับสี่เม็ดก็คือสี่เม็ด